เมื่อแม่แก่ตัวลงไม่ใช่แม่อย่างที่เคยเป็น ขอโปรดเข้าใจแม่และมีความอดทนต่อแม่เพิ่มขึ้นอีกสักนิด หากแม่ทำแกงหกใส่เสื้อตัวเอง หากแม่ลืมวิธีผูกเชือกรองเท้า ขอให้คิดถึงตอนแรกๆ ที่แม่สอนให้ลูกทำทุกอย่างด้วยตัวของแม่เอง ตอนแม่เริ่มพร่ำบ่นแต่เรื่องเดิมๆที่อาจทำให้ลูกรู้สึกเบื่อ ขอให้อดทนสักนิด อย่าเพิ่งขัดแม่ เพราะตอนลูกยังเล็กๆ แม่ยังเคยเล่านิทานเรื่องซ้ำๆ ให้ลูกฟังไม่รู้เบื่อ จนลูกผลอยหลับไป หากแม่ต้องการให้ลูกช่วยอาบน้ำให้ ก็อย่าตำหนิแม่เลยนะ ยังจำตอนที่ลูกยังเล็กๆได้ไหม แม่ต้องทั้งกอดทั้งปลอบ เพื่อให้ลูกยอมอาบน้ำอยู่บ่อยๆ หากแม่ไม่เข้าใจกับวิทยาการใหม่ๆ ได้โปรดอย่าหัวเราะเยาะแม่ จำตอนที่แม่เฝ้าอดทนตอบทุกคำถามว่าทำไม ทำไมทุกครั้งที่ลูกถามได้ไหม แม่ดีใจที่จะตอบลูกทุกครั้งทุกคำถามอย่างตั้งใจ ตอนแม่เหนื่อยล้าจนเดินต่อไม่ไหว ขอจงยื่นมือที่แข็งแรงของลูกออกมาช่วยพยุงแม่บ้าง เหมือนตอนที่แม่พยุงลูกให้หัดเดินในตอนที่ลูกยังเล็กๆ หากแม่เผอิญลืมหัวข้อที่กำลังสนทนากันอยู่ ขอจงให้เวลาแม่คิดสักนิด เพราะที่จริงแล้วเรื่องที่แม่พูดนั้นไม่สำคัญเท่าไหร่หรอก แต่แม่ขอเพียงมีลูกอยู่ข้างๆและฟังแม่ เพียงแค่นี้แม่ก็พอใจแล้ว ตอนลูกเห็นแม่แก่ตัวลงไม่ต้องเสียใจ แต่ขอให้เข้าใจแม่สนับสนุนแม่อดทนกับแม่ ให้เหมือนตอนที่แม่สนับสนุนลูกตอนลูกเพิ่งเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ตอนนั้นแม่นำพาลูกเข้าสู่เส้นทางชีวิต ตอนนี้แม่อยากจะขอให้ลูกเป็นเพื่อนแม่บ้าง พาแม่เดินไปให้สุดเส้นทาง แม่จะยิ้มด้วยความขอบใจ และในรอยยิ้มของแม่ก็มีแต่ความรักอันหาที่สิ้นสุดมิได้ของแม่ที่มีให้กับลูก อดทนกับแม่หน่อยนะ อดทนในความรักที่แม่มีให้เธอ จวบจนถึงวันหนึ่งที่แม่จะมีชีวิตอยู่ดูลูก ด้วยความรักอันบริสุทธิ์ จากหัวใจที่อ่อนล้าของแม่ที่มีให้ลูกเสมอและตลอดไป เนื้อหาบทความเนชั่นบุ๊ก อันฮัมดุลิลละ หวังว่าสิ่งเหล่านี้จะเป็นข้อคิดข้อเตือนใจให้กับผู้เป็นลูกทุกคน อินชาอัลเลาะห์